น้องชายของโตแม่ไม่ธรรมดาหล่อจริงๆล่ะค่ะชาวเน็ตแห่เม้นแรงชมหน้าของน้องชายโตศักดิ์สิทธิ์ค่ะเป็นหนึ่งข่าวดีฉลองเทศกาลคริสต์มาสในปีนี้ค่ะเมื่อนักร้องหนุ่มอย่างโตศักดิ์สิทธิ์ที่เพิ่งทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอผู้ประกาศข่าวสาวอย่างไบร์ทพิชญทัฬห์แต่งงานกลางรายการสดเรื่องเล่าเช้านี้ค่ะหลังคบหาดูใจกันมามากกว่าเก้าปีโดยบรรยากาศหลังซีนโรแมนติกของทั้งคู่ก็มีเพื่อนร่วมงานเพื่อนสนิทรวมไปถึงคนในครอบครัวของทั้งโตและไบร์ทมาร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากและที่หลายคนต่างซาบซึ้งก็จะเห็นเป็นโมเมนต์ที่คุณแม่โอคุณแม่ของหนุ่มโตเข้ามาสวมกอดว่าที่ลูกสะใภ้เพื่อร่วมแสดงความยินดีซึ่งคุณแม่ยังได้พูดกับสาวไบร์ทด้วยว่ายินดีต้อนรับในลูกสาวอีกหนึ่งคนอีกทั้งยังพาครอบครัวเวสสุภาพรมาเซอร์ไพรส์ทั้งครอบครัวไม่พลาดที่จะจับตามองสำหรับเต๋น้องชายแท้ๆของหนุ่มโตละค่ะถึงแม้จะเห็นแวบๆแต่ก็รู้ได้เลยล่ะค่ะว่าดีกรีความหล่อนั้นไม่ธรรมดาเลยทีเดียวจะเป็นแบบไหนเรามาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ